สำหรับการดำนาที่ว่าบรรพบุรุษสอนเฮามาก็แบบนี้แหละ ที่มาของคำว่าดำนา <laughs> สบายดีหมดทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาปลูกนาฉลอง หนึ่งพัน Subscribe ตบมือ แล้ววิธีการปลูกนาของเฮาหั่นคือก็เห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนที่ว่าเขาปลูกมาแล้วแต่ว่ายูทูบเบอร์ทุกคนที่ว่าปลูกก็เขาเจ้าก็ปลูกแบบปลูกเพื่อ entertain มาแต่ว่ามื้อนี้หั่นเฮาสิมาปลูกแบบเอาจริงเอาจัง คือปลูกแบบบ่ต้อง entertain คือบรรดายูทูบเบอร์ทั้งหมดทั้งมวลว้าหามึงเอ้ย หมดกันมื้อนี้เกือบหายเกือบหายนี่อันนี้ก็แม่นนาที่ว่าเฮาสิไปปลูกมื้อนี้ไปไปปลูกกันเลยบ่ว่าหลายเจอเบิดแล้วมานำมานี่ท่านผู้ชมเฮาสิปลูกให้มันแล้วหมดพวกที่ว่ายังเหลืออยู่นี่คันบ่แล้วเฮาสิบ่เซาเพื่อเป็นการฉลอง หนึ่งพัน Subscribe โอเคเฮามาเริ่มปลูกกันเลยนี่มัดกาทำอิฐเนาะก่อนสิไปดำนาเฮาก็ต้องแก้มัดกาเนาะอ่าพอกำมือหนึ่ง มุ้งส่ำนี้เนาะพอที่ว่าเราสิจับได้ง่ายหั้น แล้วบัดนั้นเนาะ มือเบื้องซ้ายที่ว่าเรากำกาอยู่นี่ก็เกียมจิกกาออกมาให้มันพอประมาณที่ว่าเราสิจับแล้วก็ดำแบบนี้ได้หั้นเนาะ เบื้องขวาดำเบื้องซ้ายนี่ก็จิกไว้ท่าแบบนี้ แล้วก็ดำ ดำ ประมาณนี้เนาะวิธีดำนา แต่ว่าคันถ้าว่าเราสิดำแบบนี้มันก็สิธรรมดาเกินไป เราก็เลยมีอุปกรณ์เสริมเข้ามา นี่อยู่นี่อุปกรณ์ แทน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  ไม้แมท หลายคนก็อาจสิสงสัยว่าเราสิเอาไม้แมทมาเฮ็ดหยัง เราบ่ได้ใช้ มีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่ง ดิ่ง หลายคนก็สิสงสัยอีกว่าเราสิเอาดิ่งมาเฮ็ดหยัง ก็บ่ได้ใช้อีก อ้าวแล้วเราสิมาดำนาแบบไหนแบบที่ว่าบ่ธรรมดา ก็คือเราสิมาดำแบบที่ว่าบรรพบุรุษเคยสอนเรามาก็คือดำนา ดำแบบใดเนาะ บรรพบุรุษเขาเคยสอนเรามาแบบนี้นะดำนา คือแล่นไปแล้วก็ดำ บรรพบุรุษสอนมา ตั้งใจเด้อพี่น้อง อันนี้บ่ได้แม่นนั่นเด้อ เราตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เริ่มดำเนาะ ดำนา แบบนี้แหละดำนาของแท้ ถ้าว่าผู้ใดบ่ชำนาญเฮ็ดนี่ ขี้ตมสิเข้าตา แต่ว่าสำหรับเราคือชำนาญมาแล้วเฮ็ดก็เลย ธรรมดาบ่เป็นหยัง เนาะ แบบนั้นเราก็ดำต่อ เออขี้ตมเข้าตา ขี้ตมเข้าตา ว้าย โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับการดำนาที่ว่าบรรพบุรุษสอนเฮามากับแบบนี้แหละ ที่มาของคำว่าดำนาจื้อไว้เด้อพี่น้อง วิธีการดำนากับแบบตะกี้หั่นแหละที่เฮ็ดให้เบิ่งตะกี้หั่นเอ้ยขี้ตมเข้าตา โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เด้อจบการฉลอง หนึ่งพัน Subscribe หนึ่งหมื่น sub สิฉลองให้ใหญ่กว่านี้อีก บ๊ายบาย
อู้งามแท้งามว่า
คันคัน
ถ้ามักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดปุกหัวสิไค ที่สำคัญอย่าลืมกดตีมากระแลงเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกเรา ขอบใจ